โอ้คนเขาก็มาเดินทัวร์กันดีจังเลยเนาะ
Nordvand.
มาเดี๋ยวแม่เอา ให้
Eller nej, det er
เดี๋ยวเอานี้
แซดแหละ
tangvand. Det er også saltvand, men det, der er også tangvandet.
ทำไมโมนิกเอา extra ost น่ะ
Fordi det smager meget bedre.
เอ๊ะดูดิ
เอานี้ใส่นี่แหละ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวขยับมาทางนี้หนูจะได้มองทะเลด้วย มองทางนี้ลูกนี่อุ้ยสวยบรรยากาศสวย
เนี่ย ใช่แล้วก็ได้ยินคลื่นด้วยอันนี้กระดาษมันนี่เลยค่ะกระดาษอ่ะโอ้น่ากินเนาะ
เอออ่ะเอาเลย
ใส่โอ๊ตแบบฉ่ำๆเลยค่ะนี่มาเลยค่ะมากินด้วยกันนะคะ
อืม
น่ากินมากเลยค่ะ
เอาเอานะ
วันนี้กินพิซซ่าค่ะลูก
อันเล็กๆโอ้โหไม่แต่อันใหญ่ๆทำไมมันใหญ่จัง
มีแต่อันใหญ่ๆโอ้น่ากินมากฉ่ำๆเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดอร่อยไหมคะมูนี่ค่ะ
นี่ค่ะยายอีทเลี้ยงพิซซ่าค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ
อย่างใหญ่เลยเนาะ
เอาเลยค่ะนะ
เอาเลยเนาะหม่ำเลยนะลูกเนี่ยอร่อยไหมคะ
อือหือ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
Den ligner også den, den her vej.
อะไรลูก
ใส่เพิ่มไหมนั่น
อือหืออืมอือหือ
เพิ่มไหมนะนี่กินชมบรรยากาศที่ทะเลไปด้วยเนาะ
อืม อืมไม่เห็นไม่เห็นหนูเลยอ่ะ
Mor?
อืม
เอ๊ะ
อ๋ออร่อยนะ
Mor, du har givet mig et stykke, hvor det er brændt.
หนู หนูต้องถกมากเอ๊ะ
นะ
อืม
Mor, du har givet mig et stykke, hvor det er brændt.
อ๋อแต่ซอสกันด้วยพิซซ่าทะเล
อืมอร่อยอร่อยมาก
กินทะเลเอ๊ะกินทะเล
ริมทะเล
กินพิซซ่าริมทะเล
อืมอร่อยอืมอร่อยไหมคะอร่อยแมลงมันเยอะเนาะอืม
อร่อยอันนี้ไส้สับปะรด
อืม
ฮาวายเพิ่มเพิ่มชีส
มันมีความสุขนะกินพิซซ่าแล้วก็คลื่นฟังคลื่นเพราะๆลมชิว
อ่ะ
สบายไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะมุนนี้ ที่ช่วยยายไปซื้อพิซซ่าอร่อยๆมาให้กิน อืม
เราปิดไอ้ถาดพิซซ่าก่อนไหมเดี๋ยวไอ้นั้น
อือฮะ
หึเดี๋ยว
ได้จ้ะ
Ja, det
ทรายทรายมันโดนเนาะ
โอ้ยนี่ยิ่งโดนเลยเนี่ยลูกเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย โดนไหมคะนี่
เออ
โดนไหมคะนี่ อ่ะเนาะ
เออได้แล้ว
Ja.
ได้เนาะ มาดูหิน มาหาหินลูกกลมๆข้างในหิน มาค่ะเพื่อนๆมาหาเพชรหาพลอยกันค่ะ ปึ๊บ มาค่ะ มาค่ะ ฟังเสียงคลื่นนะโอ้มันเพราะเลย ฟังเสียงคลื่นนะคะ เดินหาหินไปด้วยค่ะ บางทีหินมัน มันกลมมากเลยค่ะ กลม สวยใช่ค่ะ อุ๊บ อึ๊บ โอ้เนาะ